คลิปนี้เราไปตามล่าหาแสงเหนือกันที่ฟินแลนด์นะคะ ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะคะ เอากลับมาเล่าให้ฟังกันค่ะ กับ Trips in My Memory นะคะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันนะคะ ช่องนี้เราจะบอกเรื่องเล่าเรื่องราวของการท่องเที่ยว เอ่อ ไลฟ์สไตล์ ช้อปปิ้ง แล้วก็การ sharing นะคะ เราก็ก่อนอื่นเลยก็คือทริปเนี้ยค่ะ Knot ไปเที่ยวฟินแลนด์ในปี สองพันสิบแปด นะคะ ช่วงเดือนมกรากับสี เจ บี พี นะคะ J- เจ บี พี International Paints ก็คือ Knot เป็น dealer เนาะ เป็น agent ขายวัสดุก่อสร้างนะคะ ก็เลยได้มีโอกาสได้ไปเที่ยวนะคะ เป้าหมายของทริปนี้ก็คือไปตามล่าหาแสงเหนือ
นอกจากจะไปที่ตามล่าหาแสงเหนือแล้วนะคะ ก็จะไปเยือนบ้านซานตาคลอสที่เส้นขั้วโลกเหนือด้วยนะคะ เป็นที่ Arctic Circle นะคะ ก็การเดินทางของเราก็จะไปเมืองต่างๆดังนี้นะคะ ก็จะไปแวะที่ Helsingki ก่อนนะคะ แล้วก็ไปซาลิเซกา ไปลาวานิโอมิ ลาวานิเอมิ แล้วก็หมู่บ้านซานตาคลอส แล้วก็ไปสปารีสอร์ทที่นันทาลีนะคะ ซึ่ง flight ที่เราไปอะค่ะ ก็จะเดินทางโดยสายการบินฟินแอร์นะคะ โดยที่เราบิน Knot นั่งบิน อ่า เป็น Economy Class นะคะ ก็จะมีข้อแม้ด้วยน้ำหนักเนี่ยไปได้แค่ ยี่สิบสาม กิโลนะคะ กระเป๋าหนึ่งใบ แล้วก็ขึ้นเครื่องไม่เกิน เจ็ด กิโลนะคะ แต่ถ้าสำหรับคนที่นั่ง Business Class ไปเนี่ยค่ะ สามารถ อ่า ถือกระเป๋า เรียกว่าโหลดกระเป๋าน้ำหนัก ยี่สิบสาม กิโลได้ สาม ใบนะคะ flight ที่เราไปเป็น เอ วาย หนึ่งสี่สอง นะคะ flight ออกจากกรุงเทพประมาณ เก้าโมงเช้าไปถึงสนามบินนานาชาติ Helsingki แวนด้าค่ะ ประมาณบ่ายสามโมงนะคะ คือตอนเดือนมกราเนี่ยถึงบ่ายสามโมงนี่ก็เกือบจะมืดแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นเวลาที่เรียกว่าความสว่างหรือแสงอาทิตย์อะน้อยมากนะคะ ในช่วงหน้าหนาวของฟินแลนด์นะคะ flight เราระยะเวลาของ flight ประมาณ สิบเอ็ด ชั่วโมงค่ะ อุณหภูมิของทริปนี้นะคะ ต่ำสุดคือลบสิบเก้าองศา สูงสุดประมาณศูนย์องศานะคะ ที่ Helsingki แต่ถ้าไปในเมืองที่เป็นลาวานิโอนิเอมิ ซึ่งเราไปหาตามล่าหาแสงเหนือเนี่ย จะมีอุณหภูมิเรียกว่าติดลบยี่สิบ อะไรอย่างนี้เลยนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยค่ะ ฟินแลนด์จะมีอุณหภูมิติดลบในหน้าหนาวนะคะ ติดลบเกือบตลอดทั้งปี แล้วก็ในเดือนมกราเนี่ยค่ะ จะติดลบมากกว่า สิบ เสมอนะคะ แต่นี่คือปีนี้ถือว่าเขาบอกว่าอุ่นมากนะคะ ก็เลยหิมะในเมืองค่ะ แถว Helsingki ก็ยังไม่เยอะมากนะคะ คืนแรกเราพักกันที่โรงแรมเรดิสันบลูพลาซ่าที่ Helsingki นะคะ
สนามบินก่อนที่เราจะไปโรงแรมนะคะ เราทัวร์เนี่ยค่ะ ก็พาเราแวะห้างที่ชื่อว่า Jumbo Shopping Center ก่อนนะคะ เพื่อที่จะพาเราไปซื้อเครื่องใช้และอุปกรณ์หนาวทั้งหมดนะ ที่เราไม่ได้เตรียมมา แต่พอดี Knot เนี่ยค่ะเป็นคนคือสมัยก่อนตอนที่เรียนที่อังกฤษเนี่ย ก็จะมีชุดสกีอยู่แล้ว ก็มีอุปกรณ์เครื่องหนาวครบค่ะ ก็เลยไม่ได้ซื้อเครื่องหนาวเพิ่ม แต่
กลับไปซื้อขนมแล้วก็เนี่ยค่ะ อย่างที่เห็นนะคะ จะมี Marimekko Marimekko เป็นแบรนด์ของฟินแลนด์นะคะ ก็จะสามารถซื้อได้ในซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ตามร้านค้าทั่วไปที่ shopping street ทั่วไปเลยค่ะ
สำหรับวันแรกนะคะ ตอนเช้าเราก็ตื่นเช้า ก็ต้องว่าออกเดินทางประมาณสัก สิบโมงนะคะ เพราะฟ้ายังไม่สางนะคะ ก็จะออกสายนิดนึง เราก็จะเดินทางกันไปชมอนุสรณ์ของชองเซเซบิลิอุสนะคะ ก็คือนักแต่งเพลงผู้ยิ่งใหญ่ ของฟินแลนด์ชาวฟินแลนด์นะคะ แล้วก็ไป ชมจัตุรัสในเมืองนะคะ ก็คือเป็น city tour นะคะ ก็จะได้ไปเดินเล่นตรงแม่น้ำทะเลสาบบอลติกนะคะ เพราะว่าฟินแลนด์เนี่ยอ่ะ Helsingki อะค่ะ ได้ชื่อว่าเป็นธิดาแห่งบอลติกนะคะ ก็คือเป็นเมืองสวยมากๆนะคะ อันนี้ก็เป็นซีเนตสแควร์ค่ะ หรือจัตุรัส ซีเนตนะคะ ของเป็นจัตุรัสกลางเมืองของ Helsingki เลยค่ะ ก็จะนั่งรถเที่ยวชมค่ะ ก่อนที่เราจะไปสนามบินนะคะ เพื่อที่จะบินไปตามล่าหาแสงเหนือค่ะ ไปที่สนามบินเนี่ยค่ะ เราก็จะไปบินฟินแอร์อีกรอบนะคะ ก็ต่อเป็นในประเทศนะคะ ก็คือ เราจะในสนามบินเนี่ยค่ะ เราจะเห็นได้ว่าของร้านขายของที่ระลึกทั้งหมดเนี่ยค่ะ ก็จะมี เขาจัดเซตเป็นสี มีถาด มีจานไม้ คือของฝากส่วนใหญ่จะเป็นไม้นะคะ เป็นไม้สน แล้วก็มาทำเป็น handmade เป็นจาน เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีแมว มีที่สำคัญคือ เมืองฟินแลนด์นะคะ เป็นสถานที่ต้นกำเนิดของการ์ตูนชื่อว่ามูมินนะคะ character ชื่อว่ามูมิน แต่เป็นต้นกำเนิดจริงๆอยู่ที่ฟินแลนด์นะคะ แต่ว่า ไปดังที่ญี่ปุ่นก่อนนะคะ ก็คือคนญี่ปุ่นเอาไปทำเป็นการ์ตูนก็จะน่ารักใช่ไหมคะ ก็ทำให้เกิดมีชื่อเสียงขึ้นมานะคะ ตัวนี้เป็น Lady Ma อ่า Little Little My ค่ะ ก็จะหน้าตาตาของขวางนิดนึงค่ะ ก่อนที่เราจะไปสนามบินเนี่ยค่ะ เราก็มีโอกาสได้ไปแวะทานข้าวนะคะ ก็ได้ไปเดิน shopping street ของใน Helsingki นิดนึง แต่ถามว่าได้ซื้ออะไรไหม ก็ไม่ค่อยได้ซื้ออะไรนะคะ ส่วนใหญ่จะได้ดูเป็น ของฝากมากกว่าค่ะ แล้วอันนี้ก็คือปีกเครื่องบินค่ะ ณ เวลาที่เราขึ้นเครื่องนะคะ คือตอนเวลาประมาณ สี่โมงยี่สิบห้านาที ก็คือพระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วค่ะ เราออกเดินทาง จาก Helsingki ด้วย flight เอ วาย หกหนึ่งเจ็ด นะคะ เพื่อสายการบินฟินแอร์ค่ะ เพื่อจะออกเดินทางไปที่สนามบินอีวาโลนะคะ เป็นเมืองในเขตแลปแลนด์นะคะ ก็คือไม่ยังไม่ใช่เมืองที่ต้องบอกว่าไม่ใช่เมืองที่เราจะไปนอนนะคะ คือเป็นสนามบินอยู่ที่เมืองนี้นั่นเองค่ะ เราไปอีวาโลเนี่ยเราก็จะต้องนั่งรถต่อไปที่ซาริเซกาเพื่อที่จะไปเข้าที่พักนะคะ แล้วก็จะไปตามล่าหาแสงเหนือกันค่ะ ซาริเซกาเนี่ยค่ะตั้งอยู่เส้นเหนือเส้นเขตขั้วโลกเหนืออยู่ในเขตพื้นที่ที่เรียกว่าแลปแลนด์ประเทศฟินแลนด์นะคะ สถานที่แห่งนี้หรือเมืองซาริเซกาเนี่ยค่ะจะอยู่ท่ามกลางความหนาวเหน็บของอากาศที่ปกคลุมไปด้วยทั่วบริเวณคือมีแต่ความหนาวนะคะ อุณหภูมิประมาณติดลบแบบสิบกว่าๆเกือบยี่สิบเลยนะคะ ถ้าเราไปกลางวันเนี่ยค่ะ เราจะเห็นทิวทัศน์ทั้งหมดเป็นสีขาวนะคะ ก็คือ ต้นไม้เป็นต้นสนซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ ปกคลุมด้วย เรียกว่า น้ำแข็งทั้งหมดค่ะ แล้วก็นี่คือที่พักของเรานะ เข้าถึงที่พักก็มืดแล้วค่ะ แล้วก็เก็บของค่ะ แล้วเดี๋ยวก็จะไปออกไปตามล่าหาแสงเหนือกันค่ะ
เมืองนี้นะคะ ซาลิเซกา เราพักโรงแรมเราชื่อ Holiday Club Spa ซาลิเซกานะคะ ก็คือมีเป็นโรงแรมสี่ดาวนะคะ เราก็ทานอาหารค่ำที่โรงแรม แล้วก็คืนนั้นค่ะ เราจะนั่งเลื่อนออกไป เพื่อที่จะตามหาตามล่าหาแสงเหนือกันค่ะ อันนี้ก็จะพอเรานั่งเลื่อนออกไปนะคะ ก็คือรถจะเป็นรถลักษณะเป็น mobile อะค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้เป็นเอา snowmobile ลากไปนะคะ เพื่อแล้วก็พอไปถึงจุดที่ฟ้ามืดสนิทเขาจะเป็นกระโจมของเขานะคะ ก็ ก็จะมีเรียกว่าถ้าเราอยู่ในกระโจมก็จะเป็นกองไฟ แล้วก็ผิงไฟไปนะ ใครอยากหาแสงเหนือก็ออกมาข้างนอก จริงๆฟ้าจะมืดหมดเลยนะคะ เราจะไม่ได้เห็นแสงชัดเจนอย่างนี้ แต่อันนี้คือรูปผ่านกล้องนะคะ ใช้ตอนนั้นเราใช้กล้อง Sony Nex เจ็ด นะคะ ในการจับแสงเหนือก็คือต้องเปิดเรียกว่า ไอ เอส โอ เยอะๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีเทคนิคในการทำให้เราได้เห็นแสงนะคะ แสงสีแดงที่เราเห็นในรูปอะค่ะ จะเป็นแสงของหลอดไฟนีออนนะคะ แต่แสงสีเขียวเนี่ยคือแสงเหนือหรือ Aurora ที่เราตามหากันนะคะ ก็ตรงนั้นเนี่ยค่ะ เรียกว่าเดินลงจากเลื่อนเนี่ยค่ะ หิมะก็แน่นเต็มไปหมดเลยนะคะ ก็คือเดินเหยียบบนหิมะไปเรื่อยๆค่ะ ฟ้าจะมืดสนิทเลย ก็คือเรียกว่าแทบจะมองอย่างอื่นไม่เห็นนะคะ ชุดที่เราใส่เนี่ย เราก็ต้องใส่ชุดที่กันหนาวนะคะ ก่อนไปก็จะมีการไปเปลี่ยนชุดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ไปนั่งรถเลื่อนไปก็จะมีเจ้าหน้าที่เขาพาไปนะคะ ลากไปก็จะมีการเตรียม คือที่กระโจมอะค่ะ ก็จะมีเตรียมชากาแฟช็อกโกแลตร้อนไว้ให้นะคะ มีบิสกิตไว้ให้ทานนะคะ ซึ่งตัวนี้ค่ะ ตอนที่เราออกไปเนี่ย นั่งออกไปเนี่ยประมาณเกือบสองชั่วโมงครึ่งเลยนะคะ กว่าจะได้เห็นเนาะ ซึ่งไอตัว Aurora เนี่ยมันเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของแสงนะคะ ทำให้เรารู้สึก เอ่อ สวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถามว่าคุ้มไหมกับการนั่งลงทุนแล้วนั่งออกไปก็คุ้มมากนะคะ พนักงาน เอ่อ เจ้าหน้าที่คนฟินแลนด์เนี่ยที่พาออกไปก็น่ารักมาก พยายามอธิบายทุกอย่างเลยว่า เออ ตรงนี้นะ มอง ลองมองไปทางนี้นะ เราจะเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คือแสงมันจะไม่ได้อยู่ตลอด มันจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาค่ะ แล้วจากตรงนี้ค่ะ เราก็กลับมาเข้าที่พักนะคะ ตอนเช้าวันรุ่งขึ้นเราก็จะออกไปนั่งเลื่อนค่ะ เป็นเลื่อน อ่า เขาเรียกว่าเลื่อนจริงๆนะคะ ลากโดยสุนัข ไซบีเรียนฮัสกี้ค่ะ ซึ่งเป็นเรียกว่าหมาที่น่ารักมากของเป็นฮัสกี้ฟาร์มนะคะ เราไปเที่ยวฮัสกี้ฟาร์ม ก็คือเป็นฟาร์มที่เลี้ยงสุนัขลากเลื่อน ก็ลากเลื่อนนะคะ ก็คือเป็นหมาฮัสกี้นั่นเองค่ะ ไซบีเรียนฮัสกี้ ก็จะพาเราเลื่อนไปค่ะ แล้วก็จะนั่งคนหนึ่ง คนหนึ่งเป็นคนขับนะคะ ซึ่งก็แลกกันกับเพื่อนค่ะ ว่าจับคู่กัน คนหนึ่งเป็นคนนั่ง คนหนึ่งเป็นคนขับ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สนุกดีนะคะ แล้วก็เราก็กลับมาทานข้าวกลางวันกัน อ่ะ อาหารฟินแลนด์ อันนี้เป็นมื้อเช้านะคะในรูป อ่ะ อาหารก็จะง่ายๆค่ะ เป็นบุฟเฟ่ที่โรงแรม โรงแรมนะ ขนมปังถ้าสังเกตจะเป็นขนมปังข้างนอกแข็งข้างในนุ่มนะคะ ก็ทานกับแยม แล้วก็ทานมันฝรั่ง ไส้กรอก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีอะไรไม่เยอะมากนะคะ แต่ด้วยความที่ คือฟินแลนด์เนี่ย อาหารเขา อาหารหลักๆ จานหลักเขาจะเป็นปลานะคะ เพราะฉะนั้นแป้งตอนเช้าเนี่ยก็จะเป็นแพนเค้ก เป็นอะไรที่ทานง่ายๆค่ะ ไม่ได้มีความหลากหลายของอาหารมากนักนะคะ แต่ถ้าทางช่วงเข้าฤดูร้อนเนี่ย เราจะมีผลไม้ เขาก็จะมีให้เราไปเก็บผลไม้ได้นะคะ ไปแบบเก็บเบอร์รี่อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคนไทยไปทำงานที่ฟินแลนด์ค่อนข้างเยอะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตอนที่ฟ้ายังไม่มืดนะคะ ก็วิวข้างๆทางค่ะ หรือรอบข้างโรงแรมตอนที่อันนี้น่าจะเป็นตอนที่นั่งเลื่อนไปนะคะ ก็จะเห็นประมาณนี้ แล้วก็นั่ง นั่งเลื่อนของไซบีเรียนฮัสกี้ไปค่ะ ฟ้ากำลังจะ พระอาทิตย์กำลังจะตกค่ะ คือเรียกว่าพระอาทิตย์ขึ้นประมาณ สิบโมงเช้า แล้วตกประมาณบ่ายสอง มีเวลาเห็นแสงอยู่ไม่เกิน สี่ ชั่วโมงในหนึ่งวัน ห้า ชั่วโมงนี่คือสุดๆแล้ว เพราะฉะนั้นเวลาเขาหนาวมากๆค่ะ เขาถึงมาอยู่เมืองไทยนะคะ เพราะว่าหนาวมากๆนี่คือบางวันเนี่ยพระอาทิตย์มีแสงให้แค่ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง เพราะฉะนั้นเขาทำ ทำงานหรืออะไรต่างๆ ตามเวลาตามนาฬิกานะคะ ไม่ได้ตามฟ้าเหมือนบ้านเราเนาะ ไม่แบบไก่ขันแล้วเราตื่นอะไรเงี้ยไม่ใช่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะทำทุกอย่างตามเวลาหรือตามนาฬิกานะคะ เข้างานกี่โมงออกงานกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะ หลังจากที่เรานั่ง อ่ะ เล่นเลื่อนไซบีเรียนแล้วตอนบ่ายวันนั้นนะคะ เราก็ไปซาฟารีค่ะ ก็คือจะไปนั่งขับ ไปเรียนขับ snowmobile นะคะ ขี่ snowmobile ออกไป แล้วก็คือ snowmobile เนี่ยก็จะมีครูสอนก่อนนะคะ จริงๆมันเหมือนขี่มอเตอร์ไซค์ แต่ว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ที่ขาข้างล่างไม่ใช่ล้อ แต่เป็นเลื่อนสกี ซึ่งสนุกมาก ขี่ออกไปนะจะบอกว่าเลื่อน snowmobile เนี่ยหนักมากนะคะ อย่าได้ทำล้มนะ คือถ้าทำล้มเนี่ยเอาไม่ขึ้นแน่ๆค่ะ ก็จะลุยทะลุลุ่งตะลุยหิมะขาวโพลนเข้าไปเลย เพื่อที่จะเราจะไปซาฟารีก็คือไป reindeer farm นะคะ แล้วก็ไปนั่งเลื่อนที่ลากโดย raindeer ค่ะ กวาง raindeer นั่นเองค่ะ เรียกว่าก็สนุกสนานนะคะ ตลอดทริปนี่คือชุดที่เราจะเนี่ย ตรงนี้คือส่วนที่เราจะต้องมาเปลี่ยนชุดเพื่อจะขี่ snowmobile ไปค่ะ ซึ่งชุดเนี่ยค่ะก็จะเป็นชุดกันหนาวเลย เรียกว่าเป็น เป็นเหมือนคล้ายๆ bodysuit ตั้งแต่ข้างล่างขึ้นข้างบนเป็นแบบ เรียกว่าถ้า ถ้าอยากจะเข้าห้องน้ำเนี่ยยากมากนะคะ เพราะมันเป็นเสื้อผ้าของเราข้างในก่อนนะคะ แล้วก็สวมทับด้วยสูทข้างนอก เป็น snow suit อะค่ะ ข้างนอกแล้วก็มี ก็ต้องมีผ้ารัดเนาะ ก็เรียกว่าเป็นเหมือนคล้ายๆผ้าพันคอค่ะ เอามารัดปิดปากไว้ แล้วก็มีหมวกทับอีกทีนึง เพื่อให้เราไม่หนาวนะคะ แล้วใส่หมวกกันน็อกอีกครั้งหนึ่ง ตรงถุงมือก็จะเป็นถุงมือที่เป็น ถุงมือกันหิมะค่ะ คือของเราใช้เป็นชุดสกีทั้งหมดเลยนะคะ พอดีว่ามีชุดสกีไปด้วย คือข้างในของเราเนี่ยเป็นชุดสกี เป็นชุดที่จะไปเล่นสกีค่ะ แล้วก็ตามด้วย top up ด้วยเสื้อผ้าที่เขาเตรียมไว้ให้ค่ะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็น ถ้าสมมติว่าใครไม่มีอะไร ไม่มีชุดไปเนี่ยค่ะ ก็จะมีขายนะคะ ตรง ตรงที่ออฟฟิศที่เขามีชุดให้เช่าอะค่ะ ซึ่งอันนี้ทัวร์เนี่ยเขาก็จัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องบอกว่าทริปนี้เราไปกับบริษัทสี เจ บี พี นะคะ เจ บี พี International Paint เพราะว่าที่บ้าน Knot เนี่ยเป็นตัวแทนจำหน่ายสี เจ บี พี ก็เลย คือก็จะมี thank you party เอ่อ เขาเรียกว่า thank you trip นะคะ เป็นทริปขอบคุณลูกค้านั่นเองค่ะ ก็จะพาไปลูกค้าไปเป็นเอเจนต์ของสีทั้งหมดทั่วประเทศไทยนะคะ ไปเที่ยวกัน ก็สนุกสนานค่ะ อันนี้คือถ้าเราเห็นนะคะ คือทุกอย่างจะเป็นสีขาวไปหมดเลย เพราะหิมะนี่คือหนามากนะคะ ถ้าออกไปในทุ่งเนี่ย คือเราไม่ได้เกรดไว้เนี่ยค่ะ หนาถึง ยี่สิบ เซน สามสิบ เซน แบบ ถ้าเหยียบลงไปตรงที่หิมะที่เขาเรียกว่ายังยุบตัวอยู่ ยังไม่แน่นเนี่ยค่ะ เพราะว่าเดินไปตอนที่ไปดูแสงเหนือค่ะ พลาดมาแล้วนะคะ มันมืดมันมองไม่เห็น นี่คือลงไปถึงเอวเลยค่ะ เขาต้องมาดึงเราขึ้นนะคะ
หลังจากนั้นเราก็ ขี่โม snowmobile กลับมานะคะ แล้วก็เข้าพักนะคะ เช้าวันรุ่งขึ้นเนี่ยค่ะ เราก็จะนั่งรถจากซาริเซกาเนี่ยค่ะ ไปราวานิเอมินะคะ เพื่อเข้าชมหมู่บ้านซานตาคลอสนะคะ ซึ่งก่อนระหว่างทางค่ะ จากราวาโร อ่า ต้องบอกว่าจากซาริเซกาไปโรวานิเอมิเนี่ยค่ะ ใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมงกว่าๆเลยนะคะ ก็คือนั่งตลอดว่าตลอดครึ่งวันเช้านั่นเองค่ะ ตอนแวะพักกลางวันค่ะ ก็ทางทัวร์ค่ะ ก็เลย แวะให้เรานั่งเรียกว่าชมธรรมชาติ นั่งรถก็ชมธรรมชาติ พื้นที่เขตแลปแลนด์ไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งถึงร้านอาหารที่เราจะแวะทานข้าวกันนะคะ ร้านอาหารชื่อว่ารากัสนะคะ เมนูที่เสิร์ฟก็เป็นเมนูปลานะคะ จากทะเลสาบอินาริ ราดด้วยซอสไวน์ขาวนะคะ ซึ่งร้านอาหารเนี่ยค่ะอยู่ในโรงแรมนะคะ ซึ่งเป็นเรียกว่า Tree House นะคะ ซึ่งสวยมากนะคะ แนะนำว่าคือเห็นโรงแรมเรียบร้อยแล้วก็คิดเลยว่าเราจะไปพักที่นี่ ถ้ามีโอกาสได้ไปอีกนะคะ แล้วถ้าไปเองนะคะ คือการตกแต่งเนี่ยค่ะ ก็ยังเป็นเรียกว่ายังมีกลิ่นอายของคริสต์มาสอยู่ ยังมีต้นคริสต์มาสยังมีอะไรอย่างนี้อยู่นะคะ นี่คือปลาค่ะ ปลาเป็นปลาทราวส์นะคะ ราดซอสไวน์ขาวนะคะ ก็จะเสิร์ฟโรงแรมค่ะ ก็คือเสิร์ฟเป็น fine dining ค่ะ ก็จะเป็นอันนี้เป็น lunch เนาะ ก็จะเริ่มด้วยสลัดนะคะ แล้วก็จริงๆบนโต๊ะก็จะมีขนมปังก่อนนะคะ ขนมปังเนย แล้วก็มีสลัดผักนะคะ แล้วก็เสิร์ฟจานที่สองก็คือเป็น main course ค่ะ เสร็จแล้วก็ตบท้ายด้วยขนมหวานค่ะ ซึ่งเป็นอาหารจานหลักของเขานะคะ อ่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเข้าไปที่หมู่บ้านซานตาคลอสค่ะ อันนี้คือโปสการ์ดสามใบที่ Knot ซื้อแล้วก็ส่งกลับมาให้ใบหนึ่งเป็นของกวินนะคะ ก็คือหลานคนโตนะคะ ก็อีกใบหนึ่งส่งให้คุณจูด แล้วก็อีกใบหนึ่งส่งให้ตัวเองค่ะ จะมีใบหนึ่งส่งทันทีเลยนะคะ แล้วก็อีกใบหนึ่งจะส่งให้สำหรับวันคริสต์มาสนะคะ ในคริสต์มาสถัดไปนะคะ อ่ะ แล้วก็อันนี้จะพาไปชมบรรยากาศกันนะคะ ในหมู่บ้านซานตาคลอส ก็จะมีเรียกว่าไม่ไม่ใช่หมู่บ้านเล็กๆเลยนะคะ หมู่บ้านเนี้ยค่ะ เรียกตั้งอยู่บนเส้น Arctic Circle พอดิบพอดีเลยนะคะ ก็เลยได้ชื่อว่าเป็น The Official Hometown of Santa Claus นะคะ อันนี้คือบ้านที่ต้องเข้าไปต่อคิวเพื่อถ่ายรูปกับ Santa Claus นะคะ ซึ่งบ้านน่ะ บ้านเนี้ยค่ะ หมู่บ้านนี้นะคะ เป็นบ้านที่แท้จริงของคุณลุง santa นั่นเอง ในหมู่บ้านเนี่ยค่ะ เต็มไปด้วยร้านค้าเล็กๆ ร้านอาหาร ที่พัก ร้านขายของต่างๆ ซึ่งเราสามารถจับจ่ายใช้สอยได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นของที่ระลึกนะคะ ที่เรียกว่าข้อดี เอ่อ เป็นของที่ระลึกของฝากจากฟินแลนด์นั่นเองค่ะ ก็จะเป็นไม้สนนะคะ ที่เอามาตัดหรือเอามาเขาเรียกว่าแกะสลักเป็นรูปต่างๆกับอำพันค่ะ ในตัวหมู่บ้านซานตาคลอส ตัว ตัวบ้านของซานตาคลอสเนี่ย เนื่องจากเราไปอ่ะเป็นช่วงคริสต์มาสใช่ไหมคะ ต้นไม้ต้นสนต่างๆก็มีการ decorate ให้เป็นคริสต์มาส tree นะคะ แล้วก็มี snow snow doll ค่ะ มีตุ๊กตาหิมะนะคะ ให้เราถ่ายรูปกันค่ะ เราเข้าไปถึงที่เนี่ยค่ะ โดยประมาณเวลาก็เรียกว่าก่อนช่วงบ่ายแล้วนะคะ คือมีเวลาที่ให้เราถ่ายรูปอะค่ะ ไม่นานนะคะ เพราะแสงหมดเร็วมากค่ะ แล้วหลังจากที่เราออกจากหมู่บ้านซานตาคลอสเนี่ยค่ะ ตอนประมาณบ่ายสามโมงครึ่ง เพื่อที่นั่งรถต่อไปค่ะ เพื่อไปขึ้นเครื่องบินอีกนะคะ ไป ไปที่ขึ้นเครื่องบินที่สนามบินราวานิเอมินะคะ เพื่อที่จะกลับไป Helsingki ค่ะ ก็เลยจะ ก็เนี่ยค่ะ เป็น เขาจะมีโต๊ะมีอะไรต่างๆเตรียมไว้ให้เรานะคะ เพื่อที่จะเขียนไปโปสการ์ดส่งกลับบ้านค่ะ ซึ่งมีโปสการ์ดมากมายให้เลือก ซึ่งก็จะเป็นเกี่ยวกับคริสต์มาสทั้งหมดนะคะ แล้วจะมีซานตาคลอสในรูปต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสโนไวท์ เป็นซานตาคลอสตัวเล็กตัวใหญ่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีทั้งหมดเลยนะคะ มีหลากหลายมากให้เลือก แล้วเราสามารถ ก็อย่างที่เล่าไปแล้วนะคะว่าเราเลือกได้ว่าเราจะส่งไปให้เลย ก็เป็น Daily Mail หรือจะเป็นเรียกว่าส่งเป็น next Christmas ก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพที่ในบรรยากาศใน Post Office นั้นนะคะ ก็จะมีชาวต่างชาติ ก็จะเป็นฝรั่งต่างๆ ก็จะมานั่งเขียนกันเนี่ยค่ะ ก็จะสอนเด็กๆให้เขียนกัน ส่งกลับไปหาตัวเองบ้าง ส่งกลับไปให้คนนู้นคนนี้บ้างนะคะ นี่ก็จะเป็นตู้ที่เรียกว่า Daily Mail ก็คือส่งหย่อนไปที่ตู้เนี้ยค่ะ เราจะไปถึงเลยทันทีนะคะ ก็จากที่ฟินแลนด์นะคะ มาถึงเมืองไทยใช้เวลาไม่เกิน สอง อาทิตย์นะคะ ก็คือ Knot กลับมาถึงเมืองไทยเนี่ย ประมาณ สอง อาทิตย์ก็ได้รับเลยค่ะ แล้วก็สำหรับ for Christmas เนี่ยก็คือ next Christmas ถัดไป ซึ่งปี Knot ไปมกราปี สองพันสิบ เดี๋ยวนะคะ ปี สองพันสิบแปด เนาะ ธันวาปี สองพันสิบแปด นะคะ ก็ได้รับโปสการ์ดนั้นกลับนั้นมาเลยค่ะ เป็น Merry Christmas นะคะ อันนี้เป็น Merry Christmas สำหรับคริสต์มาสถัดไปก็คือเขียนให้ตัวเองค่ะ เป็นเรียกว่าเป็นความทรงจำดีๆ ที่อยากจะบอกเล่าให้ตัวเองฟังว่าเออ เมื่อต้นปีที่ผ่านมาเนาะ เราไปหมู่บ้านซานตาคลอสมาค่ะ ก่อนกลับเราก็ขอเอามาเอาเรียกว่า the official photo with Santa Claus มาให้ดูกันนะคะ ว่าถ่าย Knot ถ่ายรูปกับคุณลุง santa เป็นยังไง เขาก็จะให้เข้าไปทีละคิวเลยนะคะ ถ้าถ่ายเดี่ยว ถ่ายคู่ ถ่ายเป็นกลุ่มอะไรได้หมดเลยนะคะ แล้วก็มาเลือกเอานะคะ เขาจะมีให้เราเลือกประมาณถ่ายประมาณ สาม แอคค่ะ แล้วก็ให้เราเลือกมาว่าเราจะซื้อกี่แอค ซื้อรูปไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็คือเป็นอภินันทนาการจาก เจ บี พี ค่ะ ก็คือเป็นของชำร่วยที่ซื้อลงซื้อจ่ายซื้อภาพมาให้เราด้วยนั่นเองค่ะ อันนี้ตอนออกจากหมู่บ้านซานตาคลอสค่ะ ก็นั่งรถออกมาก็จะมีเรียกว่ากวาง raindeer นะคะ ที่เขาตกแต่ง decorate ไว้ให้เราดูกันค่ะ จากหมู่บ้านซานตาคลอสนะคะ ก็ไปกับนั่งรถไฟนั่งรถโค้ชไปสนามบินนะคะ เพื่อบินกลับมาที่ Helsingki อีกรอบนะคะ ก็เข้าที่พักที่เดิมค่ะ แต่ก่อนเข้าที่พักเราก็ไปทานอาหารเย็นที่ร้านอาหารไทยค่ะ ก่อนแล้วก็เข้าที่พักเลยนะคะ เพราะว่านั่งรถวันเดินทางเหนื่อยมากแล้วนะคะ นี่เป็นด้านหลังของโรงแรมนะคะ ก็คืออยู่โรงแรม Royal เอ่อ Radisson Blu Plaza เนี่ย Royal Helsinki นะคะ อยู่กลางเมืองมากๆเลยนะคะ เดินไปนิดเดียวก็มีรถไฟใต้ดินเลย จริงๆก็ต้องบอกว่า location ค่อนข้างเหมาะสมกับสำหรับการเดินทางไปเที่ยวเองก็ได้นะคะ คือสามารถเดินทางในเมืองกรุง Helsingki เนี่ยไม่ยากเลยค่ะ แต่เราไปกับทัวร์แล้วก็จะใช้รถใช้บริการรถโค้ชของทัวร์ซะมากกว่านะคะ ตอนเช้าตื่นขึ้นมาเราก็ทานอาหารเช้าที่โรงแรมเสร็จแล้วก็นั่งรถออกอ่าเที่ยวรอบเมืองนะคะ ก็จะเป็น city วันนี้ก็จะเป็น city tour ค่ะ แล้วก็ชมมหาวิหารต่างๆ เที่ยวจัดก็จัตุรัสซีเนเตอร์ มหาวิหาร Helsingki นะคะ มหาวิหารอุสเปนสกี้ แล้วก็ไปช้อปปิ้งที่สต็อกมันนะคะ อันนี้เป็นรูปของมหาวิหารอุสเปนสกี้ค่ะ ซึ่งเป็นวิหารของศาสนานิกายคริสต์นิกายออร์โธดอกซ์นะคะ ซึ่งเป็นการออกแบบการก่อสร้างโดยอเล็กสกี้กนอฟสโอ้โห อ่านชื่อยากมากเลยนะคะ เป็นต้องบอกว่าเป็นเครื่องที่แสดงให้เห็นว่า finland กับรัสเซียเขามีความสัมพันธ์ที่ดีกันนะคะ รัสเซียเคยปกครองฟินแลนด์อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยแปด ปีนะคะ และเราก็มีโอกาสได้เข้าไปที่อันนี้เป็นด้านในของมหาวิหารนะคะ มหาวิหาร Helsingki ซึ่งสวยมาก ด้านในข้างนอกจะเป็นสีขาวนะคะ เป็นนีโอคลาสสิก ซึ่งเป็นเขาบอกว่าเป็นบูชา มหาวิหารที่ใช้บูชาเซนต์นิโคลัสนะคะ ก็คือซานตาคลอสนั่นเอง หรือเขาเรียกว่าบาง Lutheran Cathedral นะคะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์สำคัญของกรุง Helsingki นั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ได้ไปโบสถ์หิน เทมโปลิโอคิโอนะคะ ซึ่งเป็นเรียกว่าเป็นโบสถ์ที่ทำเหมือนเป็นอยู่ในถ้ำนะคะ แล้วก็สร้างเป็นออร์แกนใหญ่ๆค่ะ โบสถ์เนี้ยเป็นสถาปัตยกรรมที่ได้ชื่อว่าเป็นโบสถ์แห่งความรักนะคะ เขาบอกว่ามีความเชื่อว่าเมื่อใครก็ตามที่จุดเทียนอธิษฐานเกี่ยวกับความรักในโบสถ์นี้จะสมหวังในสิ่งที่อธิษฐานนะคะ คนฟินแลนด์มีความเชื่อเรื่องนี้เนื่องจากโบสถ์นี้สร้างขึ้นเมื่อวันที่ในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะคะ ก็แล้วก็สร้างเสร็จเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ของปีถัดมาก็คือ สองพันห้าร้อยสิบสอง นะคะ ก็จะเป็นเรียกว่าหนุ่มสาวชาวฟินทั้งหลาย ชาวฟินแลนด์เนี่ยค่ะ หรือคน Helsingki เนี่ยจะมาจัดงานแต่งงานที่โบสถ์นี้กันนะคะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเราไปจุดเทียนที่นี่ด้วยนะ ก็อธิษฐานแล้วตอนถามว่าถึงทุกวันนี้ก็ยังสมหวังอยู่นะคะ อันนี้เป็น Senate นะคะ เอ่อ เป็นอาคารรัฐสภาเนาะ จัตุรัส Senator ค่ะ ที่อยู่ด้านหน้าก็อันนี้วันนี้ได้ลงไปจริงๆ แล้วก็ได้ไปสถาน อ่า ถ่ายรูปนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าวันนี้ค่ะ วันก่อน ก่อนเราจะกลับเนี่ยค่ะ เราจะเห็นเลยว่ามันมีหิมะทั่วเมือง Helsingki แล้วนะคะ วันแรกที่มาถ่ายนะคะ หิมะยังน้อยกว่านี้นะคะ ก็คืออากาศมีความเย็นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก่อนกลับค่ะ เราก็จะได้ไปเดินที่ Stockmann ห้าง Stockmann นะคะ ก็เป็น High Street Shopping Street ของ ของ Helsingki นะคะ ก็จะมีนะคะ เป็น ได้ magnet รูปมูมิน ได้ของฝากมากมายมานะคะ แล้วก็ของฝากอีกอย่างหนึ่งที่แนะนำนะคะ ก็คือเขาเรียกว่าตะไบเล็บค่ะ เป็นคริสตัลนะคะ เสียดายมากเลย ก็คือตอนนี้ปี สองพันยี่สิบ แล้วนะ ทำหักของไปนะคะ ก็เนี่ยคิดว่าถ้ามีโอกาสได้ไปอีกก็จะไปซื้อมานะคะ คริสตัลอันนี้ค่ะ เป็นตะไบเล็บคริสตัลซึ่งคมมากนะคะ แล้วก็ตะไบเล็บได้ดีมากค่ะ หลังจากที่เราช้อปปิ้งเสร็จนะคะ แล้วก็กลับทานอาหารเย็นนะคะ แล้วก็กลับที่พักนะคะ ก็คือนอนโรงแรมเดิมนะคะ Radisson Blu Royal Helsinki ค่ะ แล้วตอนเช้าตื่นขึ้นมานะคะ เราก็จะเปลี่ยนเมืองอีกแล้วค่ะ นั่งรถโดยนั่งรถโค้ชนะคะ จากกรุง Helsingki ไปตุรกูค่ะ ตุรกูเนี่ยเป็นเพื่อจะชมมหาวิหารตุรกูนะคะ แล้วก็จะไปต่อที่เมืองนันทาลีนะคะ ก็จะเป็นเมืองที่เรียกว่าเป็นเมืองเก่าแก่ค่ะ ที่มีเขาเรียกว่าซาวน่านะคะ เพื่อเราจะไปซาวน่ากัน ที่คือซาวน่าเนี่ยบอกว่าต้นคิดคือฟินแลนด์นะคะ นี่คือมหาวิหารตุรกูนะคะ ซึ่งห่างจากเมือง Helsingki เนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบแปด กิโลเมตรนะคะ ก็คือนั่งรถมาประมาณ สอง ชั่วโมงกว่าค่ะ อ่ะ แล้วก็ไปเดินเที่ยวในเมืองด้วยนะคะ นันทาลีค่ะ ก็จะเป็นเมืองเล็กๆค่ะ ซึ่งเราจะไปพักกันที่เมือง อ่า โรงแรม ห้า ดาวนะคะ เป็นรีสอร์ทหรู ห้า ดาวเลยแหละ ชื่อว่า Naantali Spa Hotel and Resort นะคะ ก็คือเป็นเมืองริมทะเลของฟินแลนด์นะคะ ซึ่งสถาปัตยกรรมของเมืองเนี่ยค่ะ จะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงกับ Helsingki นะคะ ถ้าสังเกตได้บ้านจะเป็นบ้านหลังเล็กๆ ร้านค้าเล็กๆเนี่ย พอดีตอนที่เข้าไปเนี่ยค่ะ ตรงร้านเนี่ยเขา เขาปิดค่อนข้างเยอะเลยนะคะ เพราะว่ามันหนาว ก็เลยตรงนี้ค่ะ ส่วนใหญ่จะคนจะมาเที่ยวตอนกลางคืน เอ่อ เขาเรียกว่าตอนหน้าซัมเมอร์มากกว่าตอนฤดูร้อนนะคะ ที่โรงแรมค่ะ นันทาลีเนี่ย ก็จะมีเรียกว่า indoor and outdoor เลยนะคะ ทั้งสปา ซาวน่าต่างๆ ให้สามารถไปใช้ได้นะ ใช้บริการได้ แต่มีข้อแม้อยู่ที่ว่าห้ามใส่ชุดว่ายน้ำนะคะ ก็คือโป๊ค่ะนะคะ แล้วหลังจาก หลังจากที่เราออกจากตุรกูค่ะ วันรุ่งขึ้นนะคะ เราก็จะนั่งรถออกจากเมืองตุรกูเพื่อมากลับมาที่ Helsingki อีกนะคะ แล้วก็จะกลับบ้านกันค่ะ กลับประเทศไทยค่ะ อันนี้เป็นภาพตอนที่นั่งรถออกจากตุรกูนะคะ คือออกแต่เช้านะคะ แล้วก็นั่งชมวิวทิวทัศน์สองข้างทางมาเรื่อยๆค่ะ ก็จะสังเกตได้ว่าขาวโพลนไปหมดนะคะ แล้วเราจะมา เขาเรียกว่ากลับมาถึง Helsingki ก็นั่งรถ นั่งรถประมาณเกือบสามชั่วโมงค่ะ เพื่อมาขึ้นเครื่องบินกลับบ้านนะคะ กลับประเทศไทยของเรากัน ก็เรียกว่าถ้าถามว่าได้ช้อปปิ้งครบไหม ได้ซื้ออะไรมาบ้างไหม ประทับใจอะไรบ้างค่ะ สำหรับทริปฟินแลนด์นี้นะคะ ประทับใจมากๆคือคนฟินแลนด์ อ่า ได้รู้ว่าคนฟินแลนด์นะคะ ผู้ชายน้อยกว่าผู้หญิง และผู้หญิงเป็นผู้นำนะคะ อ่า คือเนื่องจากว่าผู้หญิงเป็น เรียกว่าเป็นหัวหน้าครอบครัวแล้วกันเนาะ ผู้ชายสามารถทำงานที่บ้านได้ เป็นช้างเท้าหลังได้ ถ้าผู้หญิงเก่งกว่าเนาะ ก็ต้องบอกว่าฟินแลนด์เป็นประเทศที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นผู้หญิง และอายุไม่เยอะด้วยนะคะ เรียกว่าเป็น เป็นเมืองแห่งหญิงเก่งกันเลยทีเดียว ก่อนที่ฟ้าจะพระอาทิตย์จะตกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราก็ไปถึงสนามบินแล้วก็ขึ้นเครื่องกลับบ้านนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ